สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถ 6 ล้อเมกานะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพามาดูรถทั้งคันเลยนะครับ ในทุกๆส่วนเท่าที่ผมจะถ่ายได้แล้วเป็นไปได้ ส่วนแรกที่ผมจะ พาไปดูกันเลยนะครับ คือส่วนของหัวเก๋งนะครับ ส่วนของหัวเก๋งเนี่ย จะเห็นได้ว่าได้ทำสีใหม่เรียบร้อยทั้งคันค่อนข้างสวยทีเดียวเลยนะครับ ตัวหัวเก๋งที่เราเห็นนี่ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากเพราะทำสีไปหมดแล้วเรียบร้อย เราจะมาดูภายในกันดีกว่านะครับ ภายในเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวรถภายในยังทำความสะอาดได้อีกนะครับ ซึ่ง อาจจะต้องเก็บงานเพิ่มเติม แต่เบาะเนี่ยได้หุ้มใหม่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหลือทำความสะอาดดูดฝุ่น อีกนิดหน่อยก็จะดูดีมากขึ้น แล้วก็สภาพพร้อมใช้มากขึ้นจริงๆครับ หลังจากที่เราได้ดูหัวเก๋งแล้วก็ภายในของตัวรถคันนี้กันแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะพามาส่วนที่2ครับ คือส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ Hino Mega เนี่ย ตัวนี้จะมาพร้อมเครื่องยนต์ JO7E นะครับ สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่อยากฟังเสียงเครื่องชัดๆ ผมจะลงไว้ท้ายคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ท่านผู้ชมจะได้ฟังเสียงเครื่องชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเครื่อง JO7E เนี่ย มัน มีทั้งหมด 5 สูบนะครับ ผมได้ศึกษามาแล้วว่าไอตัว JO7E เนี่ยมันมีทั้งหมด 3 รุ่น ความแตกต่างก็คือแรงม้าของรุ่นนะครับ JO7E จะมีทั้งหมด 3 รุ่นก็คือ 220 แรงม้า 240 แรงม้า และ 260 แรงม้า ซึ่งผมได้ดูหน้าเล่มของรถคันนี้แล้วนะครับ ได้ลงเล่มไว้ที่ 240 แรงม้าครับ มาต่อกันในส่วนต่อไปเลยนะครับ คือส่วนของกระบะดั๊มกระบะดั๊มเนี่ยผมเพิ่งวัดเมื่อสักครู่ได้ประมาณ3เมตร84เมตรนะครับ ตัวกระบะดั๊มเนี่ยเป็นตัวกระบะดั๊มใหม่ ต่อเหล็กใหม่เลย แล้วก็ทำสีให้ใหม่ด้วย กระบะดั๊มนี้ผมคาดว่าน่าจะได้ประมาณ 5-6 คิวนะครับ ซึ่งกระบอกดั๊มตัวนี้ก็ประมาณ 6 ตัน ระหว่างนี้ผมก็จะยกดัมขึ้นลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นการลองดัมไปในตัวเลย ดัมก็ ดูดีมาก จริงๆครับ แล้วมาในส่วนสุดท้ายกันนะครับ ผมจะถ่ายรอบๆคัสซีรอบนอกเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าคัสซีคันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งผมมองว่าคัสซีคันนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว เดิมๆไม่น่ามีสนิมเกาะเยอะมาก แล้วข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ คือ ทางรถคันนี้จริงๆต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ 2 คู่ใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจแล้วก็ยางใหม่ทั้งหมด 7 เส้น พร้อมยางอะไหล่ 1 เส้นเลยนะครับ